Audio Jungle.
Happy New Year!
สวัสดีครับ ก็ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งปีนะครับ ปีมังกรทองของเราแล้วครับ ก็ต้อนรับปีงูเล็กนะครับ ผมนะครับในนามตัวแทนนะครับของทางธนานนท์นะครับ ก็เป็นเจ้าของบริษัทนะครับ ก็อยากจะส่งความสุขให้กับ ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยในการเดินทางนะครับ เดินทางกลับบ้านแล้วก็กลับมาครับมาพบกันที่นี่นะครับที่ธนานนท์นะครับขอให้มีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เล็กนะคะ จากธนานนท์ Sport Day and Event วันนี้เราก็มีความยินดีมาก ๆ ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีจากทางลูกค้า ขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่าน มีความเจริญ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่ว่าจะจับหยิบอะไรธุรกิจขอให้ประสบความสำเร็จ ปัง ๆ กันไปตลอดปีนะคะ ปีหน้าเป็นปีงูเล็ก แต่ขอให้ความสำเร็จของทุกๆท่านไม่ได้เล็กเหมือนงูนะคะ ขอบคุณค่ะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นิกนะครับ
เฟิร์นค่ะ กุ้งค่ะ เนยค่ะ
ก็ เอ่อขอบคุณนะครับผู้ปกครองนะครับ แล้วก็เด็กนักเรียนทุกท่านนะครับ ที่ อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปีไหนๆจนถึงทุกวันนี้นะครับจนถึงปีนี้ก็ยังอยู่นะครับปีหน้าก็หวังว่าก็ยังอยู่เหมือนกันทุกคนนะครับคบกันทุกคนนะครับ
ค่ะสวัสดี ลูกค้า walk in นะคะ ทั้งรายเดือนแล้วก็ลูกค้าขาประจำแล้วก็ขาจรที่เข้ามาใช้บริการคอร์ดแบดธนานนท์ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆตลอดปี หกแปด นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อดาวนะคะ เป็น reception ของธนานนท์นะคะ ของยิมเนเซียมนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันนะคะในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สวัสดีค่ะการนะคะ เอ่อ ปีใหม่นี้ขอให้ลูกค้าสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะเงินทองไหลมาเทมาค่ะ Happy New Year ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเก๋นะครับ Club Manager Fitness นะครับ ก็ในปีใหม่นี้นะครับ ขอให้ member ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะฮะคิดสิ่งใดนะครับ ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างนะครับ แล้วก็ในปีหน้านะครับ มาพบกับฟิตเนสนะครับของเราในกิจกรรมใหม่ๆ คลาสใหม่นะฮะรวมถึงห้องออกกำลังกายใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกท่านมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ
Happy New Year ค่ะ ขอทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ Happy New Year นะคะ ขอให้ทุกวันนะคะ เต็มไปด้วยความสุขนะคะ แล้วก็ความสำเร็จ แล้วก็ความรุ่งเรืองนะคะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีครับผมครูกู๊ดนะครับผมอ่าสำหรับช่วงเวลาแห่งความสุขแบบนี้นะฮะครูกู๊ดก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับผมแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงในตลอดปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
สวัสดีปีใหม่สมาชิกทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ทั้งไปและกลับนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมครูเบสนะครับผมปีใหม่ในปีนี้นะครับผมขอให้พี่ๆทุกคนนะครับผมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมสิ่งไหนที่ไม่ดีนะครับผมขอให้ทิ้งไว้กับปีที่แล้วนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้สมาชิกทุกท่านพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ บ๊ายบาย
Happy New Year ค่ะ ขอให้ member ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ มีความสุขตลอดทั้งปีค่ะ
มีความสุขเป็นปีเงินปีทองของทุกท่าน แล้วก็อยู่กับธนานนท์ฟิตเนสแบบนี้ไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในช่วงปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้ลูกค้าทุกคนนะครับมีความสุขนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกอย่างนะครับ อะไรที่ผิดพลาดมาต้องขออภัยด้วยนะฮะสำหรับชาวฟิตเนสนะ ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านมากนะครับ ขอบคุณครับ